สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะเสิร์ฟร้อนๆด้วยดับ10บน7สูตรต่อเนื่องนะคะ ทุกท่านนะ ดับร้อนๆเลย ดับเอาอยู่ดับสนิท ดับแบบไม่มีอะไรมาปิดบังกันเลยนะคะ ในรอบนี้ 4 4 6 ค่ะหลัก10ของเราคือเลข4นะคะ ผลปรากฏว่า เอาอยู่ไหมคะทุกท่าน เอาอยู่ค่ะ เลข4ของเราก็มานะคะ ถือว่าสุดยอด ใช้ได้ เจ๋งไม่เบา ขอให้ไปต่อยาวๆนะทุกท่านนะ ขอให้ถึงสิ้นปีนะ คงจะลืมตาอ้าปากกันได้นะ ถึงสิ้นปีได้3ตัวตรงๆเนี่ยเนาะทุกท่านเนาะ นี่นะคะ ที่เราทำมาให้ดูแล้วนะคะทำมาให้ดูก็เอาอยู่ตลอด หวังว่า คงจะเมตตาเราอีกนะ พี่ดับหลักสิบนะ พี่ดับหลักสิบนะ อ่ะฝากคำเตือนกันก่อนดีกว่านะคะ ทุกท่านนะ อยากให้ได้ตังค์ได้เงินไปใช้กันเนาะ จะบอกว่าบางทีหลายท่านอาจจะคิดว่าก็ให้มาเลยสีเงิน โอ้ ถ้าคิดอย่างนั้นตันกะคุณนี่ป่วยแล้วนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้น ถ้าดิฉันรวยมีเป็นหมื่นหมื่นล้านนี่ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ มา ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook กันก่อนดีกว่านะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในคลิปนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ ในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้าน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ ไม่เช่นนั้นท่านอาจจะไม่ได้เห็นคลิปดีๆใหม่ๆของดิฉันจะลงให้ เหมือนรอบนี้เสิร์ฟแบบร้อนๆแบบ ชิลมากนะคะ ขอให้ ดับเอาอยู่ตลอดปีและตลอดไปนะทุกท่านนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า 1 อันดับแรกนะคะ 16 กันยานะ เราจะทำย้อนหลังให้ดูแค่2งวดนะ 2 งวดเท่านั้นนะ งวดที่ 3 เรามาดูในรอบดีเดย์กันเลย อันดับที่ 1 10 บวก 10 ล่าง 10 ล่างบวกหน่วยที่ 4 หลัก 10 ล่าง บวกหลักหน่วยครั้งที่ 4 นะคะ4บวก7เป็น 11 ได้ 1 1 ไปบวก 5 ก่อนนะทุกท่านนะ 1บวก5เป็น 6 ได้ 6 ค่ะ 10ล่างบวกหน่วยที่4 10ล่างคือ4หน่วยที่4คือเลข7 7บวก4เป็น11บวก5เป็น16ดับ6สูตรที่2หน่วยบนบวก110ที่3หน่วยบน110ที่3นะคะ3บวก4เป็น7 7บวก2เป็น9 9นำไปบวก7เป็น16ดับ6อีกโอ้ยยะ สูตรที่3นะคะแสนคูณ4 4คูณแสนนะคะ4คูณแสน4 3 12 2บวก4เป็น6 <laughs> ไปต่อค่ะ สูตรที่4ค่ะบวก10บวกแสนบวกหมื่นนะคะแสนบวกหมื่น แสนบวกหมื่นเป็น5 5บวกหน่วยที่4 5บวก7เป็น12 2ไปบวก7เป็น9ดับ9ค่ะ ส่วนสูตรที่5นะคะทุกท่านนะ เรามาดูสูตรที่5หน่วยบนบวก110ที่3นะคะดิฉันจะทำช้าๆนะคะเพราะว่าดิฉันถ้าทำรีบแล้วชอบผิดนะคะทุกท่านนะเดี๋ยวดิฉันขอทำช้าๆนะ หน่วยบน110ที่3นะคะ4บวก3เป็น7บวก2เป็น9 9ไปบวก3เป็น12ดับ2ค่ะ อันดับที่6นะคะ10ล่างบวกหน่วยที่4 10ล่างคือ4หน่วยที่4ก็คือ7 4บวก7เป็น11นะคะ4บวก7เป็น11ได้1 1บวก2เป็น3ได้ดับ3นะคะ สูตรที่7ค่ะ ร้อยหน่วยที่4ร้อยหน่วยครั้งที่4บวกกันได้7นะคะ ดับ7ค่ะ ทีนี้เรามาดูกัน นะว่าหลัก10ของเราจะมีดับได้กี่ตัวใน7สูตรนี้ ดับ6 6 3 6 3ดับ9ดับ2ดับ3และดับ7ได้1ได้2ได้3ได้4และได้5นะคะ เราได้เลขดับมา5ตัวเหลือ5ตัวมีอะไรบ้างคะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็9นะคะ0 1 4 5 8ไปดูในรอบวันที่1ตุลาคม66 7 2 7 2 0 2นะคะ2 0 2หลัก10ก็คือเลข0นะคะทุกท่านนะไปดูใน สูตรที่เราทำได้นะคะดับ6ดับ6ดับ6ดับ9ดับ2ดับ3ดับ7ไม่มี0นะคะไม่มี0ตัวที่เหลือจากดับมี0ไหมคะ มี0นะคะถูกต้อง ไปดูในรอบต่อมาเดินแล้วไปต่อ แล้วก็ไปอีกนะคะเดินแล้วเดินอีกไปต่อไปต่อเลย1ตุลานะคะ10ล่างบวกหน่วยที่4 10ล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่4นะคะ6บวก5เป็น11 1บวก5เป็น6อีกแล้วครับท่าน ตัวเลขน่าจะไปในตัวเดียวกันตัวเดียวกันนะคะเนี่ยเห็นไหม ตัวเลขคล้ายๆกันหมดเลยอะ แต่ละงวดนะทุกท่านนะมันเป็นอะไรที่แบบ มันต้องขนาดไหนอะ <laughs> มันถึงจะถูกนะคะมันต้องขนาดไหน สูตร2ค่ะหน่วยบน คือเลข2 110 110ที่3 4 5 6 7 8 8บวก7เป็น15ค่ะ สูตรที่3ค่ะ4คูณแสน7 4 28 8บวก4เป็น12ดับ2ค่ะ4คูณแสน7 4 28 8บวก4เป็น12ดับ2สูตรที่4ค่ะแสนบวกหมื่น7บวก2เป็น9หน่วยที่4นะคะเอา9ไปบวก5เป็น14 4ไปบวก7เป็น11ดับ1ค่ะ สูตรที่5ค่ะ หน่วยบนบวก110ที่3นะคะหน่วยบน110ที่3 4บวก4เป็น8บวก3เป็น11ดับ1ซ้ำ โอ้โหเอาอีกแล้วซ้ำอีกแล้ว4 2เป็น6เป็น8 8บวก3เป็น11ดับ1สูตรที่4ค่ะ10ล่างบวกหน่วยที่4 10ล่าง บวกหลักหน่วยครั้งที่4 6บวก5เป็น11ได้1 1บวก2เป็น3ค่ะดับ3สูตรที่7นะคะ10ล่างโอเค100หน่วยที่4 100หน่วยที่4 6บวก5เป็น11ดับ1ซ้ำน่าจะมีไม่เยอะนะคะรอบนี้น่าจะได้ไม่กี่ตัว ดับ6ดับ5ดับ2ดับ1ดับ3 1 2 3 4 5อ้าวก็ยังได้5ตัวอยู่ทุกท่าน มาดูกันนะคะเหลือ5ตัวมีอะไรบ้างคะ มี0 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะคะได้0ได้4ได้7ได้8และได้9นี่ค่ะ7กับ8มาแทบทุกสูตรนะคะ7 8 9เนี่ย กลายเป็นว่า4มาเฉยเลย อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะรอบวันที่16ตุลาคมนะคะ931446ค่ะ 4 4 6ผลปรากฏหลัก10คือเลข4นะทุกท่านนะเรามาดูในเลขดับนะคะมีอะไรบ้างคะเลขดับ ดับ6ดับ5ดับ2ดับ1ดับ1ดับ3และดับ1ไม่มี4นะคะทุกท่านนะผลปรากฏว่าไม่มี4ตัวที่เหลือจากดับมีแน่นอนนะคะถ้าอยู่ในเลขดับไม่หลุดนะคะถูกแน่นอนสั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้เลยนะคะก๋วยเตี๋ยวหน่อยพร้อมจ่าย <laughs> เน้นให้ค่ะ Take care มาให้เราต่อไปยาวๆนะ สงสารคนเขาบ้างสงสารทุกคนนะ มาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะพี่ดับ10เรามาดูว่าพี่ดับ10รอบนี้จะให้อะไรเราบ้างนะคะ1พฤศจิกานะคะเรามาดูในส่วนสูตรที่1 10ล่างบวกหน่วยที่4 10ล่าง หน่วยที่4 4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น11ดับ1ค่ะ ไอ้ยะ สูตรที่2หน่วยบนบวก110ที่3หน่วยบน110ที่3นะคะ6บวก9เป็น15 5บวก7 5บวก7เป็น12นะคะ2ไปบวก7เป็น9ค่ะรอบนี้2บวก7ได้9แล้วนะคะรอบนี้นะ6บวก9เป็น15 5บวก7เป็น12 2บวก7เป็น9สูตรที่3ค่ะ4คูณแสน9 4 36 6ไปบวก4เป็น10ดับ0 5หลัก10ดับ0ไปแล้ว4คูณแสน9 4 36 6บวก4เป็น10ดับ0นะคะสูตรที่4ค่ะแสนบวกหมื่น9บวก3เป็น12 9 10 11 12 2บวก2เป็น4 4บวก7เป็น11ดับ1ซ้ำแล้วนะคะซ้ำแล้ว ขออย่าซ้ำเยอะนะพี่นะอย่าซ้ำเยอะ ไปดูในส่วนสูตรที่5ค่ะหน่วยบนบวก110ที่3หน่วยบน110ที่3นะคะ4บวก9เป็น15 5บวก7เป็น12 2ไปบวก3ค่ะเป็น5ดับ5ค่ะรอบนี้ นะคะ6บวก9เป็น15 5บวก7เป็น12 2บวก3เป็น5โอเคถูกต้อง สูตรที่6ค่ะ10ล่างบวกหน่วยที่4 4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8ค่ะดับ8ค่ะ รอบนี้นะคะ4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8สูตรที่7ค่ะ100หน่วยที่4 100หน่วยที่4 2บวก2เป็น 4ดับ4ไอ้ยะ ที่สุด มาดูนะคะเลขที่ดับ ดับ1ดับ9ดับ0 1 3 5 8 4ผลปรากฏว่าเลขดับของเรามี1มี2มี3มี4มี5มี6 6ตัวค่ะ รอบนี้เหลือ4ตัวในหลัก10นะคะเรามาดูมีอะไรบ้าง0 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9ค่ะเหลือ2 3 6 7นะคะ รอบนี้เลขดับของเราเหลือ2 3 6 7ค่ะ มาดูกันนะคะดับ หลัก10บนนะคะ7สูตรค่ะ1 9 0 5 8 4นะคะ1 9 0 5 8 4 6ตัวนี้คือหน้าตา เลขดับหลัก10บนนะคะงวดวันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แป๊บเดียวจะปีใหม่แล้วทุกท่านเอ้ยพฤศจิกาธันวาโอ้โห ยังไม่ได้อะไรเลยปีนี้ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากปีที่แล้วเลย อยากจะ อ่ะ เหลือจากดับนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูที่เหลือจากดับ10บนนะคะ ที่เหลือนะ จากดับนะคะทุกท่านนะจากดับนะ มีอะไรบ้างเอ่ย x 2 x x 3 x x 6 x มาหมายตาไว้ยังคะมีชอบตัวไหนหมายตาไว้ยัง หมายตาไว้ก่อนนะหมายตาไว้ก่อนเดี๋ยว รอสูตรเทียบอีกทีนะคะทุกท่านนะ รอสูตรเทียบนะตอนนี้ก็คือเราได้หลักร้อยแล้วก็หลักสิบไปแล้วนะคะรอบนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปต่อไปคือดับหน่วยบนนะคะดับหลักหน่วยบน7สูตรเช่นกันเป็นสูตรใหม่นะคะอันนี้หลักสิบนะทีนี้เราจะไปดูกันในคลิปต่อไปท่านใดที่ยังไม่ได้ กดติดตามฝากกดติดตามไว้นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดิฉันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกท่านนะรอบนี้ทุกท่าน ต้อง จับมือกันให้แน่นแล้วพากันเดินไปให้สุดปลายทางในจนสิ้นปีเลยนะทุกท่านนะ ขอให้เราไปสุดปลายทางจนสิ้นปีนะเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดูกัน จะได้เลขอะไรใน3ตัวบนของรางวัลที่1นะคะ เราจะต้องจอบหลอยกันไปตลอดนะคะเราจะต้องจอบเขาดู ชุดใหม่ของเราจะเอาจนถึงสิ้นปีหรือไม่เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้และรอบนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีกันต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะทุกท่านนะสวัสดีค่ะ